มาถึงมาถึงคลาสฟังคลาสที่เจ็ดนะคะ อันนี้ทำเสร็จแล้วนะ เหมือนเดิมเป็นการสนทนานะคะ ถ้าผู้ชายถามอย่างนี้ผู้หญิงจะตอบยังไง มาดูข้อแรกกันเลย ผู้ชายบอกว่า 남자บอกว่า 이 편지를 누가 썼어요? 이 편지를 누가 썼어요? 이 คือนี้ 편지 คือจดหมาย 를 ชี้กรรม 누가 ใคร 썼어요 เขียน จดหมายนี้ใครเป็นคนเขียนเหรอ ผู้หญิงตอบว่า 학생이 썼어요 학생 คือนักเรียน 이 ชี้คำนามนะคะ 썼어요 เขียน นักเรียนเป็นคนเขียนค่ะ ข้อสอง 교실에서 썼어요 교실คือห้องเรียน เอซอชี้สถานที่ที่เกิดการกระทำ 썼어요 คือเขียนนะคะ เขียนที่ห้องเรียนนั่นเอง ข้อสาม 금요일에 썼어요 금요일คือวันศุกร์ เอ ชี้เวลานะคะ 썼어요 คือเขียน เขียนวันศุกร์ ข้อสี่ 볼펜으로 썼어요 ไปกันใหญ่แล้วนะคะ 볼펜คือปากกาเนาะ 으로 โดย 썼어요 เขียน เขียนโดยปากกา อ่ะ ข้อนี้ตอบมาไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เขาถามว่าไง ใคร ถามใคร ตอบใคร ถูกไหม ใครเป็นคนเขียน บอกว่านักเรียนเป็นคนเขียน ข้อหนึ่งถูกค่ะ ข้อถัดมา ข้อสอง 남자บอกว่า 서울에 며칠 동안 있을 거예요? อ่า 서울에 서울 โซลนั่นเอง เอ ชี้สถานที่ 며칠 กี่ วัน 동안 ระหว่าง 있다 อยู่ 을 거예요 จะ อ่า จะอยู่ที่โซลเนี่ยกี่วันเหรอ ผู้หญิงบอกว่าไง 같이 있을 อะ 같이 있을 거예요 อืม 같이 ด้วยกัน 있다 คืออยู่ใช่ไหม 을 거예요 ตัวนี้จะ อ่ะ เหมือนกันนะ จะอยู่ด้วยกันค่ะ คุณอยู่ไหนฉันอยู่ที่นั่นนะคะ อ่ะ ข้อสอง 일주일 있을 거예요 일주일คือหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งสัปดาห์หนึ่งอาทิตย์นะ 있다คืออยู่ใช่ไหมจะ จะอยู่หนึ่งอาทิตย์ค่ะข้อสาม 서울에 있을 거예요. 서울คือโซล 에 ชี้สถานที่ 있다คือมี 을 거예요 을 거예요คือจะจะอยู่ที่โซลค่ะเขาถามว่าจะอยู่กี่วันถูกไหม ข้อสี่ 가족하고 있을 거예요. 가족คือครอบครัว 하고กับ 있을 거예요 있다นี้คือจะนะคะจะอยู่กับครอบครัว เขาถามว่ากี่วัน เราจึงตอบหนึ่งสัปดาห์ถูกไหมข้อนี้ตอบข้อสองค่ะ อ่า โอ้ยพี่เข็มง่ายจังเลยอ่ะหาข้อยากๆให้หนูหน่อยได้ปะอย่างนี้นะ เดี๋ยวมีข้อยากๆท้ายๆนะคะ ข้อสาม น้ำจาบอกว่าไง 주말 잘 보내세요. 주말 잘 보내세요. 주말คือสุดสัปดาห์เนาะ 잘 보내세요ตัวนี้มันแปลว่า 잘คือดี 보내세요เป็นแปลว่าส่งใช่ไหมก็คือใช้เวลาให้สนุกสนานกับสุดสัปดาห์นะส่วนใหญ่คนเกาหลีก็จะพูดอย่างนี้ 주말 잘 보내อย่างนี้ก็คือ ขอให้สนุกในวันสุดสัปดาห์ของคุณนะแบบนี้นะคะ ยอจาบอกว่า 실례합니다ขอโทษค่ะ ข้อสองบอกว่า 오랜만입니다ไม่เจอกันนานเลยนะ ไม่เจอกันนานเลยนะคะนี่นะข้อสาม 네 어서 오세요 네ค่ะ 어서 오세요เชิญค่ะ อ่าข้อสี่ 네 다음 주에 뵙겠습니다 네ค่ะ 다음 주สัปดาห์หน้า เอชี้เวลา 뵙겠습니다พบกัน ค่ะพบกันสัปดาห์หน้าอย่างนี้นะ คนตอบข้อไหนเอ่ยไม่เจอกันนานเลยนะ เออ มีความสุขสุดสัปดาห์นะ นะข้อไหนควรจะถูกต้องข้อสี่แน่นอนอยู่แล้วเนาะ ข้ออื่นไม่ใกล้ๆเคียงเลยนะคะ ข้อสี่บอกว่าไง 저 부탁이 있는데요. 저ฉัน 부탁이รบกวน อีชี้คำนามนะ 있는데요มี คือฉันมีเรื่องจะรบกวนนะคะนำใจบอกว่า 안녕히 가세요สวัสดีครับลาก่อน อืมข้อสอง 여기 있습니다อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ครับนะ อยู่ที่คุณนะอยู่ที่นี่ผมจะไปแล้วอย่างนี้หรือเปล่าสาม 네 말씀하세요ครับ 말씀하세요พูดมาเลย นี่ อ่ะสี่ 네ครับ 그렇습니다อย่างนั้นแหละครับนะ อ่าควรจะไปข้อไหนเอ่ย 저 부탁이 있는데요ฉันมีเรื่องจะรบกวนค่ะ 네 말씀하세요ครับพูดมาเลยมีอะไรว่ามาอย่างนี้นะคะ ถัดมาข้อห้า 남자บอกว่า 여기가 제 방이고 저기는 누나 방이에요. 남자นะพูดว่าอ่ะผู้หญิงบอกว่า 정말 크고 좋네요 หาสถานที่เหมือนเดิมนะคะ โจทย์คือสถานที่อืม 여기ที่นี่ กาชี้คำนามนะ เชของฉัน พังห้อง อีโกและ ชอกีที่โน่น เนื่นเน้นย้ำนะคะ นูนาพี่สาว พังห้องนั่นเอง อีเอลนะ 여기가 제 방이고 ตรงนี้เนี่ยที่นี่คือห้องของฉันของผมเองแหละ 저기는 누나 방이에요 ส่วนตรงโน้นน่ะเป็นห้องของนูนาพี่สาวนะ 여자บอกว่า 정말 크고 좋네요 정말จริงๆ 크고ใหญ่และ 좋네요ดีอ่าใหญ่และดีจริงๆค่ะอ่าผู้หญิงนะ ที่เขาพูดกันอยู่นี่คือที่ไหนข้อหนึ่ง 집บ้าน ข้อสอง 학교โรงเรียน ข้อสาม 공항สนามบิน ข้อสี่ 커피숍ร้านกาแฟนั่นเองอ่าที่ไหนเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกบ้านนะคะ ข้อถัดมา 여자บอกว่า 여자 구두는 몇 층에 있어요? 여자ผู้หญิง 구두คือรองเท้า 는เน้นย้ำคำนาม 몇กี่층คือชั้น A ชี้สถานที่ 있어요อยู่หรือมีนั่นเอง รองเท้าผู้หญิงอยู่ที่ชั้นไหนคะ 남자บอกว่า 이 층에 있습니다 อี층คือชั้นสอง A ชี้สถานที่นะคะ นี่คืออยู่หรือมีนั่นเอง อยู่ที่ชั้นสองครับ ที่นี่คือที่ไหน ข้อหนึ่ง 사무실ออฟฟิศ ข้อสอง 미술관 เอ่อแกลเลอรี่ ข้อสาม 도서관ห้องสมุดอ่าข้อสี่ 백화점ห้างสรรพสินค้า ข้อไหนเอ่ย รองเท้าผู้หญิงอยู่ที่ไหน อยู่ในออฟฟิศนั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบข้อสี่นะ อยู่ในห้างนะคะ อย่าไปหลงกลพี่นะ <laughs> อย่าไปหลงกลคนอื่นโอ้ยโทษค่ะอ่าข้อถัดข้อถัดมา ข้อเจ็ด 남자บอกว่า 어떻게 오셨어요? 어떻게 오셨어요? นะอย่างไร 오셨어요 มา มายังไงครับ อันนี้ไม่ได้แปลว่ามายังไงหมายถึงนั่งรถมาหรือนั่งเครื่องมา หมายถึงว่ามาทำไม นะคะ มีจุดประสงค์อะไร หรือว่ามาเพื่ออะไรเหรอ มาทำอะไร อย่างเงี้ย 어떻게 오셨어요? 여자บอกว่า 이거 한국 돈으로 바꿔주세요. 이거 이거 อันนี้ 한국เกาหลี 돈으로 เงิน 으로 คือการ ชี้ทิศทางนะคะ 바꿔 เปลี่ยน โดยเป็น อ่ะ 주세요 ให้หน่อย ให้นะคะ 이거 한국 돈으로 바꿔주세요 อันนี้ เปลี่ยนเป็นเงินเกาหลีให้หน่อยค่ะ ที่นี่คือที่ไหน ข้อหนึ่งคงวอน สวน สาธารณะ คุยกับใครคะ ต้นไม้นะคะ ข้อสอง อึนแฮง ธนาคาร ข้อสาม ผักมูลกวานคือพิพิธ ภัณฑ์ อ่า ข้อสี่ อุนดงจัง อ่า สนามกีฬา คุยกับโค้ชนะคะ อ่ะ ข้อนี้ตอบข้อไหน เปลี่ยนเงินเงินเงินทองทองต้องธนาคารอยู่แล้วเนาะ โอเค ข้อนี้ตอบข้อสอง ข้อถัดมา จอจาบอกว่า มินซูชิ 무슨 일을 무슨 일을 하세요? อืม มินซูชิ คุณมินซู เน้นย้ำคำนามนะคะ 무슨 อะไร อะไรเนี่ย 일 คืองาน 을 ชี้กรรม 하세요 ทำ คุณมินซูทำงานอะไร นำจาบอกว่า 저는 회사원이 ย้ำคำนาม เป็น เป็นพนักงานบริษัท อืม ผมเป็นพนักงานบริษัทครับ อ่ะ บทสนทนานี้เกี่ยวกับอะไร ข้อหนึ่ง โคยังบ้านเกิด ข้อสอง ชิกอบอาชีพ ข้อสาม ยอแฮงท่องเที่ยว ข้อสี่ ช่วยมีงานอดิเรก ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ชัดขนาดนี้ ทำงานอะไร อาชีพนั่นเองนะคะ ข้อถัดมายอจาบอกว่า อีพุนนีอาโบจิเซโอ อีนี้ พุนท่าน ชี้คำนามนะคะ อาโบจีคุณพ่อเหรอ ท่านนี้คือคุณพ่อเหรอคะ นำจาบอกว่า เด คือ ยอเพเคชินบุนุนอโมนิเซโอ เน่ครับ คือนั้น ยอเพข้างๆ เคชินอยู่ พุนท่าน นื่นอึ้นตัวนี้เน้นย้ำนะคะ อโมนีคุณแม่ ครับ ท่านที่อยู่ข้างๆนั้นคือคุณแม่อ่ะเกี่ยวกับอะไรหนึ่งทงแซงน้อง สองอุยซาหมอ สามภูมินิมพ่อแม่ สี่ซอนแซงนิมคุณครู ข้อนี้ตอบอะไรอ่ะ พ่อแม่นั่นเองนะคะโอ้ทำไมเก่งขนาดนี้เนี่ย อ่ะข้อสุดท้ายของเรา ข้อสุดท้ายไหมอ่ะสุดท้ายนะคะนัมจาบอกว่า여름이 벌써 다 갔어요อ่ะ 여름이 벌써 다 갔어요อ่ะ여름이 벌써 다 갔어요 여름คือฤดูร้อน อีชี้คำนาม벌써แล้วนะคะ ทาหมดทั้งหมดเลยคัสซอยไปอ่ะ여름이 벌써 다 갔어요ฤดูร้อนเนี่ยไปหมดแล้วหมายถึงว่าหมดฤดูร้อนแล้วเนอะอย่างนี้นะคะผู้หญิงก็บอกว่า네 가을이 돼서 날씨가 많이 시원해졌어요 네ค่ะ 가을ฤดูใบไม้ ร่วงเดี๋ยวพี่ต้องเขียนไงเนี่ยฤดู ใบไม้ ร่วง ร่วงเอ้ยตายแล้วเขียนผิด ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ คาลิเทซอกลายเป็นนั่นเองนาชิอากาศ กาชี้คำนามมานี่มาก ชีวอนเฮจซอยโอเย็นสบายขึ้น นะ เด็กคาลิเทซอ ค่ะอากาศเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้ว อากาศจึงเย็นสบายขึ้นมากเลยนะทัลยอกอันนี้คำพวกนี้เกี่ยวกับอะไรเอ่ยหนึ่งทัลยอกปฏิทินนั่นเองสองเคจอฤดูกาล สามฮิวรินวันหยุด วันหยุดสี่ชูโซที่ อยู่ โซจูเล่านะคะ เมื่อกี้ชะงักไปเพราะว่าทำไมนึกถึงโซจูอยู่ <laughs> อ่ะโอเค พวกนี้เกี่ยวกับอะไรเอ่ยฤดูกาลนั่นเองเนาะ ข้อสองค่ะ